สวัสดีครับพามาย่างตลาดอีกแล้วมานะ
เอา อันนี้ในมะขาม
ในมะขามไข่มดแดง
โอ้ไข่มดแดง อันนี้ตลาดบ้านหยัง บ้านคันแงง
อืม
ตะกี้ข่อยมาแต่โดนๆคือเห็นขายแคมทางเนาะ
โอ้บักหอยแกะแล้ว
อันนี้เพิ่น จับเห็ดใหม่
อืม
โอ้เจ้า
ปลา
โอ้พอ
นี่ยังนะ
เนี่ยปลาอย่างก็เอิ้นปลาอย่างเนี่ย
ปลากี่โก้
ปลาคิโกะ
ขายจังไหนเนี่ย
โลละเสีย
โอ
โลละแสน้
โลละแสนโลละสองร้อย
โลละสองร้อย
เจ้าเขาก็อยากได้เลยเนี่ย
เขาบ่ได้กลับบ้านนี่แล้ว
โอ้ย
ใครอ่ะ
มีหมองปิ้งให้กินโลดบ่เด้
<laughs> โอ้ ปลาเพี้ยเอียบครับปลาอีกำปลาเพี้ย
เพียแบบ
อืมปลาเขียตรงนี้
ปาน
ลุงบ้าง
ปลาเขีย
โอ้
แย่บอก
อืม
แหละทุ่งแห่แหละเศร้าหา
โลละสองร้อย เอ๊ะแต่บนตัวนี้ยังสดสดพี่น้องนี่สดสดเลยนี่ปลายังนี่ปลาเครื่องปลาแข
ปลาปลาไง
โอ้ยังอยู่นี่ตายไม่นี่ก็ตายไม่ไม่มึงนี่แหละเก็บขึ้น
บ่
โอ
โอ้้ย
ยังเบิด ก็ยิงมาเลยก็ไม่ตายว่าเขายิงเอา
อ๋อ
เขายิงมาเนี่ยเขาหมดยิงอะไรนะ
ปลายังนะครับ
ปลาเครื่อง
ปลาเคือง
ปลาเครื่องหรือปลากด
อ๋อ
ต้มสมต้มสมพี่น้อง
ส่งเสือ
นี่เป็นปลาแค่
ต้มสม
นั่นปลาเคือง
ขายเอาหนาแม่ค้าแล้วแม่ค้าเพิ่นขาย
อืม
โอ้ย
มวนแล้วว่ะ
โอ้ยสะอ่อนเด้
ปลาสดๆใหม่ๆสะออนปลา <laughs> ข้าวโพดต้มครับ
อันนี้ปลาใหม่ๆเลยได้เพิ่นเอามาแต่ของเลยปลาใหม่ๆ
อืมปลาขึ้น อืมเป็นอย่างคือกวนมันไว้จังซี่ครับ
ตาย
บ่ให้มันตายโอ้เฮ็ดคือจังน้ำมันไหลนี่ติ
อีอันนี้ก็อันปลาอย่างนี้ไง
ปลาหมอมัน
ฮะ
ปลาหมอมัน
ปลาหมอมัน โอ้นี่
โอ้ต้องกวนไว้ตลอดติมันจังบ่ตาย
โอ้ข่อยอยากได้เด้
อยากได้แต่เฮาบ่ได้กลับบ้าน <laughs> อ๋อไปซื้อผักซอยแม่ค้าด้วยนะ
อยากซื้อไหม อดบ่ได้
พักเด้อพัก
ครับโอ้ผักสดๆไหม
โอ้ยพี่น้องเลย ข่อยสะอ่อนเด้
ปลา
อันนี้ก็ปลาเครื่องน้อย
อืม
เปล่านะ
ข่อยอยากได้อยู่ไหม
โอ้เมียเราขายสำบายครับคุณน่ะนอนขายเอารอด
<laughs>
ต้มป้ามา
นานี่ไข่มดแดงไข่มดแดงก็หลายหลาย
อืม สมปลาเพี้ย
ป้าหมูแดงเด้
อืมถุงอะไรไหม
อืม
ทงสาวทงซิบจ้ะ
อันนี้คือซื้อป่ะเจ้า
สมปลาเพี้ย
โดยโดยต้องซื้อมึงละซื้อไปตัวกินมัน แสะได้ลูกแม่บ่ได้ใส่ขี้เกียจบ่ได้ใส่สีเด้
อืม
ธรรมชาติธรรมชาติลูก ตัวนี้มัมปะกด
ถุง ถุงอะไรก็สาว
ทงสาวลูก
เอาไปลองเพราะว่าตัวนี้มันเก็บไว้ได้เนาะ
อืม
โดยมันเก็บไว้ได้โดนเลย
เก็บไว้ได้เฮาเมื่อมันกับบ่เน่า
ลูกอยากทอดกินก็ได้
เพราะแม่นเพราะว่าบ่ได้บ่ได้กลับบ้านแหมนอน
มันสิบ่สมพอจะจะได้กลับ <laughs> อากาศร้อนนี่ซะ
เอาตอนแลงเจ้าก็กินเลยไหม
อืม
เขากินอยู่โรงแรมแล้วก็กินเลยได้เอาเอาถุงนึง
ถุงหนึ่ง
สมแห้งลูกเพราะมันมันโดย
ซอยเพิ่นก็
เอาสองถุงมาละ
ถุงเดียวไหม
บ่เอาถุงเดียวนั่นแหละกินบ่เบิด
โดยโดยขอบใจลูกขอบใจ ลูกนอนหลังพักบ่
แม่น
โดยโดยขอบใจด้วยล่ะเด้อร่ำรวยลูกปีใหม่เด้อลูกเด้อ
ครับ
ปรารถนา
เฮงๆคือกันเฮงๆรวยๆคือกัน
อืมโอ้ไข่มดแดงนะ
อันนี้ไข่มดแดงพี่น้อง
เออเอาไปลูก
อันนี้ไข่มดแดงลาวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มีแต่ใหม่ๆสดๆมาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
มาอยู่นี่
อืม
ผู้ใดมาทางนี้ก็มาแวะซื้อซอยเพิ่นแหน่ บ้านนี้ยังนี่ฮะ
คันแย่
บ้านคันแยงตลาดคันแยงพี่น้องทางไปวัดผู้เด้อตลาดคันแยงงาม จานเท่าใดเนี่ย
เก้า
โอ้พอกินเด้
นี่สิบ
เศร้าหนึ่ง เศร้าตกเงินเฮาเท่าไหร่ฮะ
ทราบจะมาสิบ่เบิดบ่คนบ่ซื้อไว้
โอ้ยยาย
ผมจะเข้าไปทางเซ
บ่ได้ บ่ได้เมื่อบ้านแหม ถ้าเมื่อบ้านนี่ซื้อเลยอันดับแรกแม่นป่าเลยข่อยสะอ่อน
<laughs> ฝั่งนี้เป็นตัวเป็ดโอ้ย
ป๊าด จะบังพัว
ปลาเค็งละต้มยำ
นี่นี่ของแท้
ปลา
อืม
ปลากิโกะ
ปลาขี้โก้
อันนี้เพิ่นขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ขายเป็นโลเท่าไหร่นี่ขายจังได
โลเก้าสิบ
เออก็มีบอลถือบอลแพงเนาะ
อืมปลาเนื้ออ่อนก็มี
ปลาหาเองก็ขายถือปลา
อืม
โอ้ยเพี่ยมีเสียไปทันได้เอาออก
อันนี้ปะนาง
ปลาหนัง
ขาเมื่อนี่
ตัวเป็ดตัวไก่นะครับ
ก็จะกินปลานี่นะ อยากได้ปลา ข่อยคืออยากได้ปลาเท่เด้ อันนี้ขายจังได
ข้าวโพดต้ม
อันนี้ก็พวกขาววะ
แม่นเลย เฮ็ดได้หอย
อ่ะ ไปถุงนี่แหละ อันนี้มันกินได้ แม่แม่ก็ต้องซื้อ อยากได้ปลาเด้อยากได้แห้งอดีรอปลา
อยากได้ปลาอยู่ แต่เขาต้องไปต่อ
นี่เหรอ พี่เข้าไปนะ
อันนี้กินได้
<laughs> นี่เก็บได้กินได้เลยต้องซื้อไป
ก็เลยได้ซื้อเมื่อ แต่ความ ว่าใจนี่มันอยากได้ปลา หามาค่ะค่ะ
ครับ แห้งคำแห้งลายครับตลาดนี่ของอันนี้เพิ่นให้ท่านได้มาปานใด
คนกำลังมา ตลาดกำลังมาอันนี้ถุงเท่าไหร่อันนี้ แก่บ่อ่อนบ่ มักตาลพี่น้อง มากินอ่อนๆ อ่ะ
ไปกันต่อ อู้ลายหักปลา ปลาสอยปลาชีโก้ เดิน นี่เป็นปลากระทิงตลาด
ไปสะอ่อนเด้
ผักเหล็กต้ม
มื้ออื่นมาใหม่บ่
อื่นมาใหม่จังนั้นเหรอ อันนี้อย่างนะทอดมันทอดมันเลย
ป้า เอิ้นไปยังก็ไปยัง
นะ
อยู่อยู่ไทยเขาเขาค้างใส่ไม้เฮ็ดแจงลอนหั้นเด้
ทอดมัน
อืม
แต่บ้านเรามันเป็นทอด อยู่ไทยเขาค้างใส่ไม้แจงลอนเขาเอิ้นแจงลอน
อืม
เจ้าเคยกินบ่
อืม
ลองบ่
ป้าเอามาปั่นบ่มี
ป้าเด้
มันเออมันมันสิเป็นคล้ายๆทอดมันปลานะ
เห็นบ่
แม่นคล้ายๆทอดมันแต่บ่ได้บ่บ่ได้ใส่กะทิทอดมัน
เออทอดมันปลา อ๋อ นะครับ
เอาวะ
วะ ก็คือทอดมันนะ <laughs> ข้าวโพด
คำคำแห้งหลายได้แต่ของกินลิ้นนี่แหละ
เดี๋ยวจะของกินเหล่น
เอากลับเพาะตลาดมองใดเดี๋ยวเฮาทายให้เบิ่งอีกเดี๋ยววันนี้จะรุ่น
สรุปแล้วเต็มมือคือเก่าครับแวะตรงไหน
จะลุยตลาดดาวเฮือง
<laughs> ครับเดินทางกันต่อเดี๋ยวพ่อสิแวะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ
ฮ้อน
เป็นยังเป็นโจร
ฮ้อน